สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ MOR_RIN จะให้ทุกท่านนะคะเช็คดวงการเงินนะคะแล้วก็เช็คดวงโชคลาภนะคะว่าช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆบ้างไหมนะคะ ผลการทำนายเริ่มตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายนจนถึง30พฤศจิกายน 2565มีสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะนี่คือไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2แล้วก็ไพ่ใบที่3เป็นการแรนดอมนะคะการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะ ทุกท่านคงจะเลือกไพ่ไว้ในใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดูเฉลยไปพร้อมกันนะคะก่อนที่จะฟังเฉลยเป็นกำลังใจให้MOR_RINโดยการกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆนะคะหรือว่าได้อะไรมาแบบง่ายๆฟลุกๆช่วงนี้การเงินก็ถือว่ามีเงินใช้นะคะ เข้ามาตลอดไม่เครียดนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ ในวันที่คุณอยากเสี่ยงดวงนะคะ คุณไม่ต้องทะเลาะกับตัวเองนะคะความรู้สึกแรกของคุณคืออยากซื้อหรือไม่อยากซื้อเอาตามความรู้สึกนั้นเลยนะคะ ถ้าคุณทะเลาะ แล้วคุณค่อยมาซื้อนะคะ โอกาสถูก ไม่มีนะคะฉะนั้นให้เชื่อใน Sixth Sense ของตัวเองนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินช่วงนี้เวลาคุณจะใช้เงินคุณจะทะเลาะกับตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราจะต้องเสียเงินออกไปในช่วงที่คุณจะใช้มันมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่าในช่วงนี้ ฉะนั้นก่อนที่จะใช้เงินให้คุณมีสตินะคะ ดูความจำเป็นจริงๆและบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีการเงินก็จะไม่มีปัญหานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3ถ้าพูดในเรื่องของการเสี่ยงดวง ถ้าคุณเสี่ยงไปแล้วคุณจะมีความเครียด หนักกว่าเดิมนะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วเพราะซื้อไปแล้วไม่ถูก ยังไงต้องเครียดในเรื่องของการหาเงิน มาหมุนเวียนหรือหาเงินไปจ่ายค่าที่คุณเสี่ยงดวงด้วยนะคะฉะนั้น ถ้าพูดในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่ควรเสี่ยงนะคะแต่ถ้าพูดในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณเครียดมากนะหนักอกหนักใจบางอย่างไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ไม่รู้ว่าจะผ่านปัญหาในเรื่องของการเงินนี้ไปได้ยังไง ให้คุณตั้งสตินะคะ บริหารจัดการการเงินของคุณให้ดี ประคับประคองให้มันพ้นช่วง15วันที่เหลือของเดือนพฤศจิกายนนี้ไปให้ได้ทำบุญเสริมดวงชะตานะคะให้ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเยอะนะแต่ทำบ่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเปิดทางให้การเงินของคุณราบรื่นคุณจะหมั่นทำบุญให้บ่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ ในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ บทสวดที่แนะนำนะคะ ก็คือมีบทสวดชินบัญชร บทสวดมหาจักรพรรดิ ยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ ตามด้วยแผ่เมตตาให้ตัวเองและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทาง ขอให้การเงินคุณดีขึ้น คุณจะหมั่นทำบุญให้บ่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งมีโชคแล้วนะคะ อย่าลืมแบ่งเงินทำบุญ แล้วก็ถึงคุณจะมีเงินใช้แบบ เข้ามาตลอดไม่ขาดมือ แต่ก็ใช้จ่ายเงินด้วยความระมัดระวังด้วยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2ก็เชื่อตามความรู้สึกของตัวเองเลยว่าควรจะเสี่ยงดวงดีหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของการเงินก็ อะไรที่จำเป็นในช่วงนี้จริงๆนะคะ ก็ให้ใช้ไปก่อนอะไรที่ยังไม่จำเป็นจริงๆ ก็ควรจะข้ามไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะ มีโชคแล้วแบ่งเงินทำบุญนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะลงในเรื่องของ การทำนาย 12 ลัคนาราศีนะคะ ไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ